พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูเบรกสุดท้ายครับ เรื่องนี้ไปดูรถตู้กับเรื่องคาดไม่ถึงนับไม่ถ้วนยังไงไปดู
สวัสดีครับ ผมศิรภพสะแก้วครับ เป็นอาสาการข่าวกรมนนะครับ มีการตั้งด่านพบต้องสงสัยคันหนึ่งนะครับ เป็นรถตู้วิ่งมา
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงนี่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอ๋อ ตำรวจจับรถตู้ขนคนต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายครับพอจับได้ก็เอาออกมานับล่ะครับว่าขนมากี่คน
3ใบเนี้ย
สาม
บูนเนี้ย4 คนแล้ว
โอ้นี่ข้างหน้านะครับนั่งกันมาตั้ง4คน
นี่ปรามเนี้ยเอา 5 คนแล้ว
อ่า
ไม่ใช่4ครับ5ครับข้างหน้าอัดกันมาตั้ง5คนครับแล้วข้างหลังเนี่ยจะอัดมากี่คนละเนี่ย ออกมาออกมา
เอา
ไปนู่นเลยนู่น
6
นี่คน6ครับ6
7เอา8เก้า
8
9
9 10
10 11
11แล้ว
อ่า
2
12
13
13
14
14โอ้โห15
15 16
เฮ้ย16
17
เฮ้ย17คน
18 9
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
10
20
20แล้ว
21
อืม
22
เฮ้ยโอ้
23
อ่า
23แล้ว
4 25
โอ้ย25คนโอ้รถตู้คันนี้แค่คันแค่เนี้ยนะอัดเข้าไปตั้ง25คนครับข้างหน้า5ข้างหลัง20โอ้โหอัดกันมายังไงเนี่ยไม่เหม็นขี้เต่ากันบ้างเลยไงโอ้ยรถคันเดียวอัดกันมาตั้ง25คน ขอย้ำ25คน
อ่า จะจัดระเบียบด้วยข้างหลัง
26
ยังไม่หมด
อะไรเนี่ยหัวของ
โอ้28
29
ผมชายล้วนๆเลยเนี่ย
30
30แล้ว
31 31
มุย
โอ้โห ตอนแรกนึกว่า25นี่กดไปตั้ง31แล้วบ้าไปแล้วอัดกันไปยังไงตั้ง31คนอยู่รถตู้คันเดียวเนี่ยนะ
2โม
ฮะ
33
ฮะ
34
15
34
36
อุ้ย36แล้วโอ้พระเจ้า36คน อ้าวตำรวจยังจะไปดูอะไรอีกไม่มีแล้ว36คนเนี่ยก็ไม่มีที่จะเอาหัวแม่เท้าจิกพื้นแล้วอุ้ยหมดแล้ว36คนก็พอแล้วไม่ต้องดูหรอกพี่ เฮ้ย มีอีกเหรอยังมีอีกเว้ย
ปัดได้ไงเนี่ย
37
37 38เฮ้ยหมดยัง
38
โม
ยังมีอีก39เฮ้ย
39
39แล้วยังมีอีกเหรอเฮ้ยไม่มีจริงๆด้วย
โม 41 มุย
41 41เนี่ย
งวดที่หวยออก41ครับ
41
40 41 โอ้โห มันไหลออกมาเหมือนรถตู้ท้องเสียไม่มีหยุดเลยจาก1คนถึง41คน โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆแกเอาอากาศที่ไหนหายใจกันเนี่ยมันก็ต้องสูดกลิ่นกันอยู่เนี่ยนะ41คนเนี่ยสุดยอดความพยายามสูงจริงๆ อยู่บ้านแกหายใจโล่งๆดีๆไม่เอาดันมายัดเข้าไปในรถตู้กันตั้ง41คนกินเนสบุ๊กแทบจะบันทึกได้เลยนะเนี่ยว่าเป็นการยัดรถตู้ที่มากที่สุดแต่สุดท้ายไม่ได้ทำงานอยู่ดีโดนจับกลับบ้านครับคุณผู้ชม ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
คนต่างด้าวไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถอัดมาได้ขนาดนั้น 41 คนครับ เมื่อทำการจับได้แล้วเนี่ยทางตำรวจก็ได้ทำการผลักดันกลับประเทศกลับไปครับ
สงสัยไหมตอนกลับอัดไปแบบเดิมหรือเปล่าครับ
ขอขอบคุณคุณศิรภพสาแก้วอาสาการข่าวกอลมน.เรื่องต่างด้าวอัดในรถตู้